สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone ก็อยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 นะครับวันนี้ก็ จะพาทุกคนครับไปทำ quest ต้นไม้กันครับ ก็ quest ต้นไม้ก็ อยู่ใน map Wasteland นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิด map มานะครับ แล้วก็ ไปตรง อันนี้ครับมันจะเข้ามาดูครับ อันนี้ Bridge of Wine นะครับ ก็เดี๋ยวเราเลือก Wasteland แล้วก็กดตรงภารกิจนี้ครับภารกิจหลักนะครับ อะไรฟังเสียงสะท้อนนะครับ ถ้าเรากดรับคำสั่งนะครับ มันก็จะให้เราทำ quest นะครับ ที่เกี่ยวกับต้นไม้ครับ ต่างๆครับ ที่มันจะเป็นจุดต้นไม้ในแผนที่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันเป็นทึบอยู่เนาะ มันยังไม่ถูกเปิดครับตาม warp ต่างๆเนาะผมทำไปแค่จุดเดียวครับ ที่อยู่ตรงต้นไม้ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเลยครับ ตามทางเลยครับ ไปตาม วงกลมที่มันให้ไปนะครับ ก็จะเป็นการ ทำ quest เปิด warp ต้นไม้นะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลนะครับ เป็นนาฬิกาทราย 2,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็ item อื่นๆนะครับ เมื่อเราทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ ต้นไม้ครับในการ warp ไปจุดต่างๆ ได้ของแบบนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ของมาเลยครับสำหรับ การไปอัพ buff ต้นไม้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของ buff ต้นไม้ครับเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับ นี่ครับเราก็ กดฟังกดตกลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะให้เราทำ quest ต่างๆ ตามจุดต่างๆ บนแผนที่ของ map Wasteland นะครับ ก็ไม่ยากครับ เราแค่เดินตามจุดแล้วก็กดคุยคุยแค่นี้เองไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆครับ ก็ถ้าทุกคนครับไม่ทำ ในส่วนของ เรียกอะไรนะ quest ต้นไม้มันก็จะ ไม่สามารถที่จะ warp ไปจุดต่างๆได้นะครับ นี่ครับเราก็จะเจอ NPC นะครับ ตัวละครที่อยู่ใน map Wasteland นะครับ ก็คุยไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เราคุยก็เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไป warp ไปนู่นดูเดินไปนี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากครับ พอเราเปิด ไอ้ warp ต้นไม้ได้ ทีละ1จุดนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลตอบแทนนะครับ นี่ครับ พอเราทำครบเสร็จแล้วครับ เราก็มาคุยนะครับ ตรงหน้าต้นไม้นะครับ กับ NPC คนเมื่อกี้นะครับ เมื่อเรากดคุยนะครับ เดี๋ยวเราคุยก่อน นี่ครับ เราก็จะกดรับของเรียบร้อยครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ cutscene เล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวทางตัวต้นไม้ครับ เดี๋ยวมันจะโผล่ออกมานะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นต้นไม้เลยมันถูกฟักอยู่นะครับ พอเราทำ quest ผ่าน1 quest นะครับ ใน map นี้มันก็จะปรากฏต้นไม้ต้นหนึ่งออกมานะครับ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้สำคัญมากครับ มันใช้ อัพ buff ใน map นี้นะครับ แบบมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ได้ของเพิ่ม ได้ประสบการณ์เพิ่ม ได้นาฬิกาทรายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ตีแรงขึ้น โอ้โหแบบเยอะมากครับ buff ใช้แลกของนี่ครับ เรียบร้อยครับ เราก็ทำสำเร็จ1จุดแล้วนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลมาครับ แล้วก็คุยต่อครับ หลังจากนั้นเขาก็จะพาเราไปจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราก็มาตามจุดต่างๆ แล้วก็คุย NPC เหมือนเดิมครับ คุยกับอีลูเนาะ พอคุยเสร็จครับ เดี๋ยวเขาก็จะให้เราเดินไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะ เดินไปทำ quest ตามจุดต่างๆใน map ของ Wasteland เหมือนเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เจ้าเมเปิลเนาะ NPC คนแรกครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะให้เราไปทำ quest หาของมาช่วย เจ้าคนที่นอนอยู่นะครับ โอเค หลังจากที่เราคุยกับอีลูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะให้เราเดินไปทำ quest ต่อนะครับ เพื่อเปิด warp ของต้นไม้จุดอื่นนะครับ โอเค เมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาคุยกับอีลูเหมือนเดิม นี่ครับ รวมวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าใครจะเล่นแล้วอ่านในเรื่องนี้ครับ เรียบร้อยครับ เราก็ผ่านภารกิจอีก1 quest นะครับ เราก็จะได้ของรางวัลมาครับ หลังจากนั้นก็คุยต่อครับ รับ quest ต่อนะครับ ทำไปเรื่อยจนกว่าจะเปิด จุด warp ต้นไม้ทั้งหมดใน map นี้ได้นะครับ เราต้องทำจนกว่าไอ้ ต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เป็นต้นใหญ่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ตรงไหนทึบอยู่ก็ไปตรงนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราก็มาอยู่จุดเดิมครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เจอ cutscene อีกรอบนึงครับ นี่ครับ cutscene ต้นไม้นะครับ ต้นไม้มันก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นครับ มีพลังวิเศษอะไรประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะครับ นี่ต้นไม้ buff นะครับ DYT Spirit นะครับ ตัวนี้ ก็อยากให้ทุกคนครับทำนี่ครับเรียบร้อยครับ ได้มาอีกแล้วครับ อยากให้ทุกคนทำ quest ในส่วนของตรงนี้มากนะครับ เพื่อมาปลดปล่อย buff ที่เราจะใช้ตีมอนใน map นี้นะครับ เราจะได้ ตีมอนได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ได้ของรางวัลมากขึ้น ได้เงิน ได้ประสบการณ์อะไรมากขึ้นนะครับ ถ้าใครจะมาปล่อยบอทที่นี่นะครับ โอเค เราคุยกับ NPC คนนี้เลย โรมานี่นะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาคุยกับคนนี้ต่อครับ เหมือนเดิม น่าจะเป็นเมเปิลเนาะ นี่ครับ พอเราคุยเสร็จครับ นี่เขาก็จะให้เราไป ทำภารกิจต่อไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาจะให้เรา นี่ครับมาจุดนี้ นี่ครับมันจะมีของอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็ให้เราทำ quest แล้วก็ไปหยิบของตรงกลางมาให้ได้แค่นี้ครับแล้วก็ไปให้ NPC อีกคนนึงครับ คือมันเป็น quest ที่ง่ายมากอะครับมันก็แค่เดินคุยไปตามจุดต่างๆนะครับก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนครับก็อดทนทำ quest ไปหน่อย quest นี้ก็จะเป็น quest ที่ นานเหมือนกันครับประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับแต่นี้ผมก็จะตัดคลิปมาเรื่อยๆนะครับก็แค่บอกจุดต่างๆที่ต้องเดินไปเฉยๆนะครับแต่รายละเอียดในการคุยหรือเดินไปหา NPC ก็ให้ทุกคนครับลองเล่นแล้วก็ทำกันเองนะครับ ผมก็เป็นบอกเป็นไกด์แนวทางเฉยๆนะครับโอเคเราก็จะไปอีกจุดนึงนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราได้ของมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเราก็ไปตามจุดนี่ครับเรียบร้อยเราก็ได้ จุด warp เพิ่มมาอีกจุดนึงครับ นี่ครับเราก็ไปตรงจุดนั้นเลย นี่ครับคุยกับ NPC คนเดิมครับ น่าจะเป็นเลซ่า โอเค ประมาณนี้ครับ เขาก็จะให้เราทำ quest ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เรา warp ไป อะไรใต้น้ำสักอย่างหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับเรามาอีกจุดหนึ่งแล้วครับมันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย เราก็ทำ quest เหมือนเดิมครับ Moonlight Cave นะครับ เราก็ทำ quest ในจุดนี้นะครับนี่ครับ ก็กดสำรวจเบาะแสประมาณนี้ครับ เราก็เจอ NPC แล้วก็คุยกับเขาครับง่ายๆครับ ก็คุยไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ทุกคนครับจำจุดต่างๆให้ดีนะครับว่าต้องคุยกับใครก่อนอะไรยังไงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ในแผนที่มันจะบอกจุดอยู่แล้วนะครับถ้าใครดูแผนที่เป็นนะครับนี่ครับเดินลงมาข้างล่างครับตามวงกลมเลย นี่ครับกดสำรวจไปเรื่อยๆครับ โอเค มันก็ให้เราสำรวจให้ทั่วทุกทิศเลยนะครับโอเคเดี๋ยวภาพจะตัดกลับมาอีกจุดหนึ่งครับนี่ครับมันให้เราหนีออกจากที่นี่เนาะหลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินหนีไปที่ warp เลย ไม่ถึงโอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันก็จะพาครับเรา ออกมาที่ป่าเมื่อสักครู่นี้ครับ เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราทำภารกิจตรงนี้เสร็จแล้ว โอเคครับเราก็มาโผล่ที่เดิมครับนี่ครับเราก็จะทำ quest จบเรียบร้อยแล้วก็ได้จุดถ่ายรูปเพิ่มมานะครับ โอเคเดี๋ยว เราก็เดินไปตามจุดครับทำ quest เรียบร้อยแล้วภาพก็ตัดไปที่ต้นไม้ใหญ่เหมือนเดิมครับ นี่ครับเราคุยกับเจ้าเมเปิลเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมี cutscene หรือเปล่านะ ครับพูดก่อนครับ เจ้าเมเปิลก็เป็น NPC ตัวสำคัญครับสำหรับการทำ quest นี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็อาจจะให้เราทำ ภารกิจต่อไปนะครับเราก็รับ quest จากเขาครับ เดี๋ยวว่าคุยไปเรื่อยครับไม่มีอะไร วุ่นวายนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับนี่ครับ ก็จะมี cutscene ครับ ในส่วนของต้นไม้อีกรอบนึงนะครับเป็นรอบที่3ละ ก็ทางส่วนของต้นไม้ครับมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เปล่งประกายออร่าของพลังครับเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น Divine Tree Spirit ที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ โอเค อ่ะ นี่ครับเราก็จะได้ของมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ EXP base แล้วก็ Job EXP ด้วยครับ โอเคเราก็ทำ quest ต่อครับก็คุย NPC ตาม map แผนที่เนาะ แล้วก็กลับมาณจุดเดิมนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปทางขวาก่อน warp ไปเลยนี่ครับแล้วก็เข้า warp ไป นี่เดี๋ยวเรา save map ก่อนโอเค นี่ครับ save จุด warp ไปเฉย โอเคเราเข้าประตูไปเลย เราก็จะไปโผล่ที่เมือง ลู่หยางนะครับ เอ้ยขออภัยไม่ใช่เมืองลู่หยางครับ Flower Street นะครับ เมืองลู่หยางมันอยู่ด้านบนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็ทำ quest ต่อครับไปคุย NPC ข้างบนนู่นเลย ที่มีจุดไข่ปลา3จุดนะครับ นี่ครับอีกประมาณ100นี้ครับข้างบนเลยนะครับตามจุดที่แผนที่มัน mark ไว้นะครับโอเคเดี๋ยว เราก็จะไปถึงตรงนี้ครับเราก็คุย NPC นะครับ ฟาไห่นะครับ เขาก็จะให้เราทำ quest คุยนู่นนี่นั่นครับไปเรื่อยๆนะครับ ตอบคำถาม ตอบผิดก็ตอบใหม่อะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ คำถามมีไม่หนึ่งก็สองอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับโอเคหลังจากที่เราทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาโผล่ กันที่แผนที่เดิมนะครับโอเคนี่ครับหีบตัวนี้ก็จะมีสมบัติครับเราเก็บได้นะมันก็จะได้ของเขิงอะไรด้วยนะครับ โอเคมีทั้งตัว ฝุ่นสีทองแล้วก็หัวกะโหลกนะครับโอเคสำรวจตามจุดต่างๆเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเหลืออีก quest สุดท้ายนะที่ทำอ่ะแล้วต้นไม้มันจะกลายเป็นต้นไม้สมบูรณ์นะครับ ทำ quest อยู่หลักๆประมาณ4ภารกิจใหญ่นะครับ ทางฝั่งของ Divine Tree Spirit ก็จะเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ครับ สำหรับต้นไม้เพิ่ม buff และรับของต่างๆโอเค นี่ครับใช้ Steel อะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ โอเคหลังจากเราทำภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาโผล่อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็กลับไปที่นี่ครับเขาบอกให้เราไปที่ Moonlight Cave อีกทีนึงนะครับ กลับไปที่ Moonlight Cave เป็นครั้งที่2นะครับ ก็ไปทำภารกิจต่อครับเข้าวาร์ปข้างล่างมา โอเคใกล้จบแล้วมันจะมีต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับในถ้ำนี้นะครับ เราต้องมาปลูกต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันส่งพลังไปที่ต้นไม้ใหญ่ข้างนอกนะครับนี่ครับตรงนี้เลย นี่ Crystal Tree นะครับอะไรสักอย่างนึงเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยอ่านในเรื่องนะครับถ้าคนจะเล่นช้าๆเรื่อยๆก็อ่านในเรื่องได้นะครับเพราะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ นี่ขนาดตัดแบบย่อๆครับยัง10กว่านาทีเลยครับก็นานพอสมควรก็ให้ทุกคนครับอดทนดูครับ ก็จะรู้ครับว่าเราทำการปลด ล็อกในส่วนของต้นไม้ยังไงนะครับ โอเค เราก็ทำการสำรวจเราตอบคำถามไปเลยครับมันก็จะเสร็จภารกิจครับ หลังจากนั้นก็ออกจาก Moonlight Cave ไปนะครับ เราก็จะไปโผล่ ในป่า ในส่วนของ Wasteland เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เข้ามาที่ map Wasteland ละ นี่ครับเราก็กดไปที่คำสั่งก็เหลือประมาณ317เมตรนะครับ เราก็ไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนี่ครับไปทั้งบนเลยเราสามารถจิ้มได้นะครับถ้าเกิดเราปลดล็อกแล้วนี่ครับ เราก็จะโผล่ที่ต้นไม้ครับโอเคน่าจะจบแล้วล่ะ พอเราไปปลดล็อกต้นไม้ในถ้ำมาแล้วนี่ครับ เดี๋ยวทั้งส่วนของต้นไม้ DYT Spirit ก็จะกลายเป็นต้นไม้ ที่มีออร่าพลังที่สมบูรณ์นะครับ ครับการเปลี่ยนแปลงครับ สำหรับเควสต้นไม้ครับ นี่ครับสมบูรณ์แล้วแล้วก็จะมีประตูครับ ทางเข้าครับ คล้ายๆเหมือนประตูมิตินะครับ เมื่อเราเข้าไปด้านในครับมันก็จะ เป็นแผนผังต้นไม้เนาะสำหรับอัพ buff ครับที่ใช้ในการต่อสู้ใน map Wasteland และ map ข้างเคียงนะครับ มันก็จะมีผลครับอะไรหลายๆอย่างครับต่อเราครับเป็นผลดีทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะฟาร์มของได้เยอะขึ้นนะครับได้นาฬิกาทรายมากขึ้นนี่ครับได้ Time Quicksand มา 2,000 ชิ้นนะครับแล้วก็ได้ อะไรซากุระสักอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นไข่หรือเปล่า โอเคก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการทำ quest ต้นไม้นะครับนี่ครับเรามาคุยกับเจ้า NPC คนนี้ครับอีลูครับ เดี๋ยวเขา จะมอบของให้ครับเป็นกิ่งไม้ ดาวหางอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือเราจะไปยัดใส่สมุด คู่มือผจญภัยก็ได้นะครับ เพื่ออัพ stat ถาวรนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าโอ้ stat +2ครับ mage โอเค โอเคครับดีครับดีกว่าของเก่าครับแล้วก็จับนั้นยัดเข้า คลังไปเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากครับ เควสต้นไม้เนาะก็อยากให้ทุกคนทำกันนะครับสำหรับ เปิด buff ครับโอเคก็ฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again ผมสวัสดีครับ